จ้า ตัวนี้นะคะ เป็นในส่วนของ4ประตูยกสูง เกรด Z นะคะ อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะ isuzu D-Max 2024 เดี๋ยวพี่จะเอาโบออกให้ดูนะ อันนี้ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ สีเทาแลมโบนะคะ เกียร์ธรรมดา มาดูในส่วนของ อันนี้ไฟหน้านะคะ สวยงามนะคะ ดูขนาดล้อนะคะ อันนี้จะเป็นล้อในส่วนของล้อขอบ 18 นะคะ อันนี้ดูภายนอกตัวรถนะคะ อันนี้ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายแบบใหม่เขาเรียกว่าไฟท้ายปีกนางฟ้านะคะ เกรด Z นะคะ อันนี้จะมีกล้องมองหลังเลยนะคะ อันนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่า แสงพอดีว่าแสงจ้าเข้ามานะคะ ขนาดล้อขอบ 18 นะคะ เดี๋ยวดูภายในนะคะ ดูตรงประตูนะคะ จะเป็นถ้าเป็นตัว Z จะเป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้เป็นเกรด Z นะคะ เนาะ สวยไหมคะ จะเป็นเบาะหนังประมาณนี้ เดี๋ยวอันนี้ขึ้นก่อน นี่ค่ะ เบาะหนังนะคะ จะมีในส่วนของที่วางแก้ว นะคะ อันนี้เปิดได้ ช่องต่างๆ ไฟฉุกเฉิน พวงมาลัยที่เก็บของนะคะ แล้วก็ลำโพง มือประตูเปิด นะคะ มาในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ ลายมิอุระนะคะ ดูดีไซน์ ล้ำขึ้นนะคะนี่จะเป็น ในส่วนของที่ชาร์จแบตนะคะ USB จะเป็น Type C นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นกัน ตรงกลางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ นี้ลงก่อนเนาะ ฝั่งคนขับนะคะ นี่นะคะ ประตู อาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เรียกสวิตช์ control นะคะ เพราะว่าแสงจ้าเนาะ อันนี้ในส่วนของช่องแอร์นะคะ แล้วก็ ปุ่มต่างๆนะคะ เปิดฝาถังน้ำมัน นะคะ ปุ่มแต่ละฟังก์ชันจะคล้ายเดียวกับเกรด L นะคะ ยกเว้นในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง แล้วก็พวงมาลัยหนัง แต่ในส่วนของเกรด L ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัย อะไรนะเขาเรียกว่าเหมือน คล้ายๆ ไม่ได้หุ้มหนังนะคะ ไฟเบอร์อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นอย่างดีนะคะ นี่เกียร์ธรรมดา หน้าจอกล้องมองหลังมีนะคะ อันนี้ก็เป็นเบาะหนัง ถ้าเป็นเกรด Z ด้านบนนะคะมีไฟพวงมาลัยกระจก ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเกรด L มาเดี๋ยวพี่ส่งให้ดูใหม่นะคะ